วิ่งที่บ้าน
วิ่งมาถึงบ้าน
แล้วก็เห็นแม่ดีใจมาก
วิ่งมาถึงบ้าน เห็นแม่ดีใจมาก
ดีใจมาก
กลัวแม่หาย <laughs> อีหยองนี่คือเรื่องจริงว่าน้ำตาร้องไห้ <laughs> ยอมได้ไหม ร้องไห้อะกลัวกลัวแม่หนี
ไปอีคาชิน ถาดมัน perfect ดู
เหรอ perfect เลยเหรอ โอ้โหทุกคนสวยงามมากเลย
ครับ
มูฟฟินกล้วยของอเล็กจะใส่อันนี้ไหม
ไอซิ่ง
icing ไงเออเดี๋ยวให้อาหยองเอา
ไม่ได้
icing ลงมาราดหน้าหน่อยจ้ะทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
อือหือ
ปักยองมาอีกแล้ว
โอ้มาโรงเรียนเร็วแท้วันนี้
อือฮึรู้ใช่ไหมทุกคน มารถรถแม่ตรงนี้ใช่ไหมวิ่งที่บ้าน
วิ่งมาถึง
แล้วก็เห็นแม่ดีใจมาก
วิ่งมาถึงบ้าน เห็นแม่ดีใจมาก
อือฮึ ดีใจมาก
กลัวแม่หายละ อีหยองนี่คือเรื่องจริงว่าน้ำตาร้องไห้ ยอมได้ไหม ร้องไห้อะกลัวกลัวแม่หนีกลับเมืองไทยเหรอโอ้โหเรียนหนึ่งวิชาเองนะยอง
หนึ่งวิชา
อันยองของไห้พี่น้อง
อือฮึ
เอาเอาเรียนหนึ่งวิชา แล้วทีนี้กลับบ้านเร็ว แล้วมาทำอะไรนี่
วันนี้ทำเอ่อ มุฟฟินกล้วย
กล้วยมุฟฟินเหรอ
กล้วยมุฟฟิน
อืม
ครับ
เหมือนเค้กกล้วยนั่นแหละเนาะแต่เป็น
ตรงนี้มีคน
อืม
ครับ
เออ มาสิ มาบอกเขาว่ามีอะไรมั่งลูกเอามีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้าง
อืม
ตรงนี้มีน้ำตาลสองเดซิลิตร
อืม
มีเนยหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม
อืม
vanilla powder เอ่อหนึ่ง teaspoon
อืม
มีผงฟูสอง teaspoon
อืม อืม
มีไข่สี่ฟองหรือสี่ใบ
อืม สี่ฟองค่ะ
ครับ แล้วก็มีน้ำมะนาวเหลือง
เออ น้ำมะนาวเหลือง
หนึ่ง tablespoon
อืม
แล้วก็มีกล้วยสอง
อืม
ครับแล้วก็มีแป้งสาลีสี่เดซิลิตร
อืม เออ แล้วอันนี้ล่ะครับ
ครับอันนี้
muffin form
ครับ
อืม โอเคอันยองซีเฮดอ่า
ทำเลย
หั่นเค้กเออกล้วยมุฟฟิน
กล้วยมุฟฟิน
<laughs> บี้กล้วยให้ละเอียดก่อน แล้วเอาเครื่องปั่นก็ได้ <laughs> เออ พอดีกล้วยเหลืออยู่สองใบ
อือฮึ
ก็เลยว่า เออหยองทำอะไรกินนะ หยองมีเวลาวันนี้โรงเรียนวันแรกเนาะ
ครับ
บี้กล้วยให้ละเอียดเนาะ
นี่ทุกคนได้แล้วครับ
ทำไงต่อ
ครับ ใส่ เนยลงไป แข็งมาก
จริงๆต้องทิ้งไว้ในอุณหภูมิบ้านนะเนยเนาะทุกคนนี่พอดีอาหยองเอามาแล้วก็ทำเลยจ้ะ
ครับ อือฮึก็ใส่น้ำตาลลงไป
ก็ปั่น
แล้วก็มิกซ์ปั่น โอเคทุกคนโอ้ย ตอนนี้ใส่ vanilla powder แล้วก็ผงฟู ก็มิก ก็ใส่ไข่ลงไป อย่างนี้ ก็ mix ปั้นอีก ครับทุกคน ใส่กล้วยลงไป อย่างนี้ แล้วก็ น้ำมะนาวเหลือง หนุนน้อย โอ้ทุกคนดูสิ น่ากินบ่ หอมกล้วย ตอนนี้ใส่ แป้งสาลีลงไป ทุกคนเห็นบ่
มันจะได้กี่ชิ้นเนาะ
ไม่รู้
ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น
ครับ
อบไปให้หมด
อือฮึ อย่างนี้ก็ปั่น แบบนี้ทุกคน แล้วก็คนเลย ว้าว
ได้แล้วใช่ไหมแบบนั้นใช่ไหม
ดูสิ อือฮึ
โอเค
ใส่อันนี้ทุกคน มันง่าย
กดลงไปเดี๋ยว
ไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาทุกคนตรงนี้ทุกคน
เออ
โอเค อย่างนี้ อย่างนี้
อืมได้แล้วเนาะ
อือฮึ
อะไร
ใส่เตาอบทุกคน
ยืนมอง
ความร้อนสองร้อยยี่สิบห้าประมาณสิบถึงสิบสองนาที
เหรอ โอ๊ย
คิดว่าได้แล้วครับทุกคน
คิดว่าเหรอ โอ้โหมันเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
อือฮึ
สวยเนาะ
หอมดี
โอเค หอมกรุ่นหอมกล้วย
นี่ อือฮึ
อืม
ไป อีกห้าชิ้น ถาดมัน perfect ดู
เหรอ มัน perfect เลยเหรอ
อือฮึ
โอ้โหทุกคนสวยงามมากเลย
ครับ ว้าว
โอ้ฟินกล้วยของอเล็กอะ จะใส่อันนี้ไหม
ไอซิ่ง
ไอซิ่งอะ
ไม่ได้
เออเดี๋ยวให้อาหยองเอาไอซิ่งลงมา ราดหน้าหน่อยจ้ะทุกคน อือฮึ
ใช่
พอหรือพอหยองเออ
ไม่อุ๊ย ทุกคน น่ากินบ่
คิดว่า
อันนี้ใส่อีกนิดนึงอันนี้ไม่ได้อะไรเลย ชอบเล่น
ชอบเล่นก็เล่นไป โอ้โห สวยงามอย่างเอ้ย
ว้าว
สวยอีหลี จะชิมเลยบอสชิมให้ทุกคนเบิ่งแน่
ครับ
โอ้โห มันชื่ออะไรนะ
กล้วยมัฟฟิน
โอ้โห ได้เวลาชิมเบิ่นบอ
อือฮึ เฮ้ย อ้าว
เล็กแกพอ
ฮ่าฮ่าฮ่านี่ทุกคน
จะชิมใช่ไหม
เข้าแล้วก็มาแล้ว
หืม
พอแล้วเนาะ
ไหน เล็กแกพอ เอานะแบ่งให้แม่ครึ่งหนึ่งไง กัดแล้วอ่ะ
อืม
อันยองบอกว่าเธอแหลกว่าอันยองบอกว่า <laughs> ชิแบ่งให้อีแม่โอ้ข้างในสุกดีทุกคนอืมเป็นไงอ่ะ
อร่อยมาก อืม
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 อร่อยดี
อืม
ไม่หวานมากแล้วก็นุ่ม นุ่มแล้วไม่ยุบตัวด้วยทุกคน
อืม อร่อยมาก
เนาะ
อืม
มันอุ่นๆแล้วมันอร่อยดีอ่ะอืมอืมอืม อืมเก่งมากยองทำแป๊บเดียวเอง
อืม
อืม ทำไว้ให้พ่อให้น้อง
วันนี้แม่จะแก้หนึ่งวิชาทำขนมได้
เรียน เรียนหนึ่งวิชาทำขนมกลับมาทำขนมได้
อืม
ขอบคุณนะหยองอืมเดี๋ยวพ่อมาพ่อดีใจอ่ะนะโอเคจ้าก็เป็น วิธีการเฮ็ด อ่า
กล้วยมัฟฟิน
เออกล้วยมุฟฟินของของบักหยองเนาะจากของ Alex ซานเดอร์เนาะทุกคนหั่นละ ขอบคุณที่แวะทักทายคลิปนี้เนาะนั่นละทุกคนจ้าก็ได้สูตรกันไปเนาะจ้าโอเคจ้าสำบายดีสวัสดีบ๊ายบาย
อือฮึ บาย